วัดระฆังผสม สมเด็จวัดระฆังแท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ เกศทะลุซุ้ม ท่านผู้ชมสวยที่สุดในโลก ชัดเจนกรอบ กันน้ำท่านผู้ชม ถ่ายไม่ต้องไปจับพระจับเลอะเทอะ กรอบกันน้ำไม่ได้กรอบติดท่านผู้ชมกรอบลม แกะออกก็ได้ ไม่ได้ไปกรอบเบียดพระนะท่านผู้ชม กรอบลมกรอบถ้าไปจับพระพระเลอะ ไม่ชอบเอากรอบใหญ่ๆถ่ายเลย เนี่ยมองเห็นชัดเจน ท่านผู้ชม เข่าซ้ายจะสูงกว่าเข่าขวา ฐานชั้นแรกทางซ้ายจะต่ำกว่าทางขวา ท่านผู้ชมกลับกัน ฐานสิงห์เอียงไปซ้ายอย่างชัดเจนคม คมชัดท่านผู้ชม ฐานใหญ่จะยุบตรงกลางเล็กน้อย ท่านผู้ชมสวยคม พิมพ์หลวงวิจารณ์ พิมพ์ที่สี่ พิมพ์องค์ลุงคุด ท่านผู้ชม นี่เกศ เรียวเล็ก หูลำไรแป้วทางซ้ายมือ หูแป้ว ทุกองค์วัดระฆังท่านผู้ชมหูแป้ว สวยที่สุด สาย Jamlong 062 636 3451 สวยที่สุดท่านผู้ชมด้านหลังไม่สวยท่านผู้ชมเนี่ย ก่อน หลุดล่อน นอนด้น หลังไม่สวยท่านผู้ชม ก่อนหลุดล่อนนะ ขอบไม่สวยหรอกสภาพสมเด็จ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ